สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ ออกมาเดินชม ป่านะคะ เดินเลาะป่า แถวๆใกล้ๆบ้านใกล้ๆริมทะเลนะคะ ชมนกชมไม้ เสียงนก เสียงธรรมชาติ พอดีออกมาส่งจดหมาย ใส่ตู้ไปรษณีย์นะคะ ก็เลยเดินออกมา ชม ต้นไม้ ชมบรรยากาศนะคะ อยู่บ้านก็เบื่อ จะเจอต้นอะไรบ้าง พอดีตรงนี้เคยเจอต้นขี้เหล็กอยู่สองต้น แต่ว่า มันสูงมากนะคะ เก็บไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้มาเจอต้นผักเม็ก ผักเม็ก น่าจะใช่เนาะ นี่ ผักเม็กใช่ไหมคะ โดยส่วนตัวอยู่เมืองไทยไม่รู้จักนะคะ มารู้จักอยู่ที่ใน ออสเตรเลียใน YouTube นี่แหละ <laughs> เรียนรู้จาก YouTube นะคะ ที่จิ้มกับลาบใช่ไหมคะ นี่ เขา ก็จะเกิดอยู่ในตามป่าเนี่ย ผักเม็ก ผัก สเม็กดูซิจะเจออะไรบ้าง อันนี้เป็น อะไรนะ จัสมิน ดอกแก้ว บ้านเราเรียกดอกแก้วเนาะ หอม เนี่ยเสียงนก เจ้ยเจ้า โอ้ ต้นไม้ ต้นนี้จะเป็นต้น กาฝาก กินจนตัวต้นแม่เขาตายไปเลย ไหนอะ เห็นไหม นู่นเหลือแต่ยอด ตัวเขาอยู่นะคะ ตัวกาฝากเนี่ย ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปดูต้นขี้เหล็กสองต้นนั้นมันสูงมาก ไม่ได้มาดูนานแล้วจนออกดอกออกฝัก นู่น อยู่ในเขตของ เป็นพิพิธภัณฑ์เป็น เมื่อก่อนเขาเปิด เขาน่าจะเปิดแบบว่าให้เด็กๆมานั่งรถไฟอ้อม ไอสนาม อ้อมตรงเนี้ยนะ ชมอะไรสักอย่างนานมาแล้วเนี่ยเขาปิดไปแล้วปิดทำการ แล้วไอ้ต้นขี้เหล็กเนี่ยเขาก็ปลูกเอาไว้ในเนี้ย ปลูกเอาไว้ข้างในรั้วนั้น เมื่อกี้ลองเดินดูฝักมันมีแต่ฝักรีบๆไม่รู้จะรีบไปไหน จะไปปลูกซะหน่อย นู้นเห็นไหมเอ่ย เขาก็ออกดอกไปจนออกฝักไปเรียบร้อย อ่ะ เห็นไหมอ่ะ อุ้ย เนี่ย ต้นสูง สองต้นนี่แหละ เนี่ย สูงมากๆฝักเขามันไม่แก่เต็มที่นะเมื่อกี้เดิน นี่ มันไม่มี มันรีบๆมันไม่มีเม็ดข้างใน เดี๋ยวเผื่อโชคดีมันร่วง มางอกเนาะมางัดเอาไปปลูก <laughs> นี่ลำต้นเขา ถ้าเขาตัด ลงมาสักสั้นๆเนาะ เก็บง่ายเลย เสียดายหลายครั้งแล้วเจอต้นขี้เหล็กใกล้บ้านแต่เก็บไม่ได้ เป็นรางรถไฟ น่าจะพาเด็กนั่งชม อ้อม เกาะตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวไปเดิน ลัดไปนู่นก็เป็นทะเล ตรงนี้จะเป็นบ้านคน เป็นบ้าน นี่ชอบมาเดินแถวนี้แหละบางที มะเขือพวงก็มีงอก แต่ว่าตรงนี้ ต้นยังเล็ก เนี่ยเขาก็จะเกิดไปตามธรรมชาติ ชอบมาเดินดูของป่าผักป่านะถ้า เจออะไรงอก นี่ก็มะเขือพวงเกิดเองทั้งนั้น ที่ยังเล็กอยู่ เดินเรื่อยเปื่อย เถาวัลย์อุ้ย ธรรมชาติ เลาะไปเรื่อยนะคะพี่ๆชม เป็นคลองโอ้ยน้ำแห้งนี่ฝนไม่มี มันจะเชื่อมต่อกับ น้ำจะมาจากทางนู้น เป็นคลองกั้นไอ ประตูกั้นน้ำอยู่ทางนู้น น้ำลง ทะลุไปทะเลได้หลายทาง เดินมา นี่ต้นหญ้าอะไรนี่ นู่นไปทางนู้น ก็จะเป็นทะเลนะคะ แต่นี่ชอบเดินทางป่า ริมป่า ไปดู เล่นเจ็ตสกีหรือเปล่า นี่ต้น นี้กำลังออกดอกที่บ้านก็มี เคยทำคลิปไปแล้ว สะเดา ไม่ใช่ มะตูมซาอุหรือสะเดามาเล หอมหอมฝาดฝาดมันมัน จิ้มน้ำพริก เดินไปทะเลกันดีกว่า อุ้ยตกใจ วันจันทร์ก็จะเงียบๆไม่มี นักท่องเที่ยว คนเฒ่าคนแก่บางคนก็มานั่งชมวิว ตกปลาบางคนก็มาตกปลา โอเคนะคะวิดีโอนี้ เดิน มาก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป บ๊ายบายค่ะ